ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอาร์มชุติมาโสดาภักดิ์มิสแกรนด์แพร่ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นวันแรกที่เรา
อ่า
สนุกมาก joy มากคือ
นี่
<laughs> แล้วจะบอกว่ามันเป็น feel ที่แบบเราคุ้นชินอยู่แล้วในการเราเข้ากองแบบด้วยการแบบเอารถแห่มาส่งเข้ากองเลย
อืมอืมอืม อ่า
ใช่ก็ มีกำลังใจที่เยอะมากเพราะว่าเพื่อนๆที่เป็นนักร้องด้วยกันก็มาส่ง ช่วยกันร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ๋อ อ่าแล้ววันนี้เราแห่หรือยังตอนนี้แห่ไป้แล้ว
่ แห่ไปแล วใช่แห่ไปแล้ว
โอ้เลิศ
ก็แบบว่าเปิดเพลงปุ้มเสียงดังบุ้มพี่ทีมงานบอกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันในธีมชุดรถแห่ใช่ไหม
ไม่อันนี้หนูเปลี่ยนไปแล้วค่ะใช่เปลี่ยนชุดแล้ว
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนเป็นชุดสีอะไร
มี เป็นเสื้อมะฮ่อมแล้วก็
อืมอืม
ผ้าสิ้นค่ะ
อ่า
แบบ แล้วก็มีผ้าขาวม้าด้วยบ่งบอกความเป็นอาร์มชุติมาตอนที่ก้าวแรกของการก้าวเข้าวงการนักร้อง
อ่าอืม
ใช่
แล้ววันนี้เข้ากองวันแรกเรามีความรู้สึกตื่นเต้นไหมหรือประหม่าอะไรหรือเปล่า
ตื่นเต้นหนูตื่นเต้นอยู่แล้วคือแบบหนูแบบเป็นคนที่ตื่นตาตื่นใจอะไรแบบตื่นเต้นอยู่แล้ว
อืม อืม อ่า แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยเนาะอืม
เป็นครั้งแรกด้วยคือแบบ
แล้วเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
พร้อม
กับการเข้า
พร้อมมากพร้อมมากมากเลยเพราะว่าเราก็เคลียร์หลายๆอย่างในส่วนของคอนเสิร์ต
กอง อืม อ่า อืม อืม
เจ้าภาพต่างๆใช่ก็แบบมีเจ้าภาพติดต่อมาหนูบอกว่า
อืม
เออเดี๋ยวหนูขอเข้ากองก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูกลับมาร้องเพลงนะคะคือแบบ เข้ากองแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดสัญญาแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะน้องอาร์มไม่มีสัญญาน้องอาร์มเป็น
อ่าไม่มีสัญญา อ่า
นักร้องอิสระใช่ค่ะ
อ่า แล้วยอดขายของเราเป็นไงบ้างทุกๆแคมเปญของเราก็
ในเรื่องของยอดขายเนี่ยหน
อืมู
มองว่ามันด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถทำแบบตรงตามเป้าตามยอดแคมเปญได้เนื่องจากหนึ่งเลยเราเป็นน้องใหม่
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
น้องใหม่มากๆสอง เราไม่เคยทำแคมเปญอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบต้องแข่งกับเวลาที่เรา
อืมอืม
ต้องไปจัดการในเรื่องของคอนเสิร์ต
อืม
เรียนด้วยอะไรด้วยต่างๆนานาแล้วก็ด้วยความที่เรามาไลฟ์สดแบบขายของจริงจัง
อืม อืมอืม
แต่เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ การพูดคำไหนที่มันได้ไม่ได้มันก็เลยจะโดนปิดบ่อย
อ่า อืม อืมอุ้ยแต่ว่าแคมเปญที่จะทานข้าวกับบอส น่าจะอยู่ที่สี่ปะตอนเนี้ยเพราะว่าพี่ลอง
ๆใช่ไหมคะ
พ่อพี่เล็งๆดูอยู่
คือเพราะว่าแต่ละวันน่ะมันจะไม่เท่ากันจะไม่เท่าเดิม
อืม อืม
ต้องฝากแม่ๆช่วยกันแชร์ให้น้องอาร์มเยอะๆด้วยนะคะคนละกี่แชร์ก็ได้
แล้วเรามีความกดดันไหม
กดดัน ไม่กดดันค่ะเหมือนแบบ ด้วยความที่เราตึดๆเออไม่ใช่ มันแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็
อืม
relax ยิ่งเห็นแบบเพื่อนๆเห็นพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็ มีความที่รู้สึกว่าเราด้วยความเราก็ดูเขาเนาะเราก็ได้มาอยู่ใกล้คนดังอ่ะแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็สนุกสนุกมากๆค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่ะ ลองร้องเพลงสักหนึ่งกลุ่มทิ้งท้ายแล้วก็แนะนำตัวเป็นมิสแก้รนด์
ได ได้ค่ะ อ่ะงั้นขออนุญาตร้องเป็นเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อย
อ่าได้เลยฮะ
ได้เลยค่ะชื่อเพลงว่าเส้นทาง
อืม
ใจนะคะ
อืม
สิอยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้า เอา บอกให้สนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขาบ่ได้
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะเพลงเต็มเร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนนะคะ
อ่าฝากด้อมหน่อยค่ะฝาก
ฝากด้อมน้องอาร์มด้วยนะคะด้อมอาร์มชุนะคะด้อมแบบฝากอีกสักหนึ่งคนด้วยไว้ในใจ
อ่า อ่ะทิ้งท้ายแนะนำตัวแบบแกรนด์
ได้ค่ะ <laughs>
<laughs>
ชุติมาโสดาพักมิสแกรนด์แพร่
เออขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณนะคะ